เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์นะคะ ชายแดนไทยกัมพูชากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูของไทยก่อนนะคะ ทุกคนเราจะหยิบ ออกมา สามหรือห้าใบนะคะ เราจะมาดูของไทยเราก่อน ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ขอ นี่เป็นการแบบ ลองดูนะคะทุกคน เราว่าเหตุการณ์ต่อจากเนี้ยจะเป็นยังไง อืม เราจะดูของประเทศไทยก่อนเนาะ อ่า เราจะดึงมา ห้านะคะ สอง สาม สี่ เดี๋ยวดูของไทยก่อนนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้าง อุ้ย ได้ใบนี้นะคะ อืม สงคราม เอ่อ ไม่ใช่สงคราม อ่า เหตุการณ์ปะทะกันนะคะ ใกล้ถึงจุดที่แบบ สิ้นสุดแล้วนะคะ เพราะเราเจอแสงสว่างแล้ว อันนี้คือ คือใกล้นะคะทุกคนเนี่ยนะคะ อาจจะ มีการพูดคุยกันสำเร็จแล้วของไทยอ่ะก็คือ เหมือนว่าเราชนะนั่นแหละนะคะ อืม ถัดมา แต่ณตอนนี้มันก็คือ ปวดหัวมาก มันวุ่นวาย มันปวดหัว เราต้องตามเกมเขาให้ทันนะคะ อืม มันได้ มันขึ้นใบนี้นะคะ มันก็ยังแบบ มันยัง แต่ระหว่างที่เราจะ ชนะอะเนาะ ระหว่างเนี้ยคือมันต้องทันเกม แล้วมันจะมีแต่อะไรที่แบบวุ่นวาย งั้นต้องคอยระมัดระวังนะคะ ตื่นตัวอยู่เสมอ ไพ่ใบที่สาม โห นี่ค่ะทุกคนเจอใบนี้เห็นไหม สรุปแล้วว่าก็คือ เอ่อ เหตุการณ์ใกล้ถึงแบบจุด เอ่อ เอ่อ จุดที่แบบจะ จะจบละนะคะ ก็คือจะโอเคแล้วแหละ เพราะว่า happy ending แล้วนะคะ ใกล้ๆนี่แหละนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ ไม่เกิน สามวันนะคะ เราจะได้รับข่าวดี ของพี่น้องชาวไทยนะคะ อ่า มาไพ่ใบนี้ อ่ะ ไพ่ใบนี้เห็นไหม อืม ให้เราเข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งอดทน อย่าไปอะไรกับแรงยั่วยุ หรือว่าเราต้องตามเกมเขาให้ทัน แล้วก็รอ รอในที่นี้ก็คือโจมตีอย่างแบบ เอ่อ แม่นยำนะคะ เราจะไม่หลงไปแนวนั้นแนวนี้กับเขาแน่นอนนะคะ ให้เรา เข้มแข็งแล้วก็รอนะคะ รออย่างมีแบบ แบบ เขาเรียกว่ารอเวลาอ่านะคะ เห็นไหมทุกคนนี่ไงได้ไพ่ใบนี้อีกแล้วว่าสันตินะคะ เดี๋ยวประเทศไทยเราก็จะเกิดความสงบสุขแล้วนะคะ รออีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวกองทัพเขากำลังแบบ อืมนะคะ เดี๋ยวไม่เกินสามวัน ไม่เกินสามวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหตุการณ์เนี้ย นับจากวันนี้ไปนะคะ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธอ่ะไม่เกินวันพุธละกัน อีกสามวันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของกัมพูชาบ้าง ว่าของเขาเป็นยังไงนะคะ ของเขาก็คือเราจะดึงออกมา อ่าห้าใบเหมือนกัน แต่เราก็อยากให้ทุกอย่างมัน มันยุตินะคะ เราเราเราเป็นห่วงทหารทุกคน เราเป็นห่วงทหารทุกคนเลย แล้วก็เด็กๆ แล้วก็ ประชาชนที่เขาอยู่ใกล้ชายแดนนะทุกคน ถ้าเป็นเราอะโอ้โห มันหลับไม่ได้นะคะ ทุกคนมันน่ากลัว อ่ะ กัมพูชาได้ครบแล้ว ใบแรก ของ เขาได้ใบนี้นะคะ ก็หมายถึงเขาก็ เขายังคิด โน่นคิดนี่คิดที่แบบ จะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ลงมือทำไปแล้วบางอย่างบางส่วนนะคะ อ่า ของเขาขึ้น The Lover ด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นได้ทั้งสองแนวทางทั้งทางดีกับทางไม่ดีนะคะ อืม แล้วก็ขึ้นไพ่ใบนี้ ต้องมีคนได้เดินทางไกลมากๆนะคะ อาจจะกลายเป็นผู้นำหรือว่าใครก็ได้ในประเทศของเขา มีแนวโน้มว่าเก็บกับเก็บของใส่กระเป๋าแล้วเตรียมออกเดินทางแล้ว แล้วก็เดินทางไกลมากนะคะ อาจจะสื่อถึงลี้ภัยหรืออะไรสักอย่างนะคะ เตรียมตัวแล้ว แล้วนี่นะคะ เป็นอาการที่แบบ เศร้าเสียใจนะคะ กับสิ่งที่ได้กระทำไป กับการกระทำที่เขาได้ทำไป เขาก็เสียใจนะ เขาก็ไม่ได้อยากจะทำเนาะ แต่มันทำไปแล้ว แล้วก็ต้องรับผลที่ตามมาให้ได้ ก็ต้องอยู่ในสภาพนี้แล้วค่ะ ผู้นำ หรือไม่ก็คือประชาชนนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะหมายถึงผู้นำมากกว่า ซึ่งอยู่ในสภาพนี้แล้วคือมันหาทางออกไม่ได้ อ่า แล้วก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ก็คือความแน่นอนคือความไม่แน่นอน หวัง หวังว่าอย่างนี้อาจจะไม่ได้ดังหวัง หวังว่า ประเทศนั้นประเทศนี้จะให้ความช่วยเหลือสรุปแล้วมันกลายเป็นตาลปัตรอย่างเงี้ยค่ะ คือ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้กับภาพนี้นะคะ งั้น ของกัมพูชาก็คือ เขาคิดวางแผนที่จะทำโน่นทำนี่คือเอาชนะให้ได้นั่นแหละเขาก็เริ่มคิด โน่นคิดนี่ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนแต่ว่าสรุปแล้วว่าเขาก็ต้องได้เดินทางไกล อันนี้อาจจะหมายถึงตัวผู้นำหรือคนบุคคลสำคัญเนี่ยเตรียมตัวเดินทางแล้วมีบางส่วนที่เดินทางไปแล้วด้วยนะคะ เดินทางไกลอ่ะอ่าแล้วก็มี เขาก็เสียใจ กับสิ่งที่ทำคือตอนนี้นั่งร้องไห้แล้วนะคะ ในบางมุมที่มันหาทางออกไม่ได้ แล้วก็สิ่งที่หวังอาจจะหวังไว้กับนานาประเทศ อาจจะหวังร้องตรงนั้นตรงนี้ แต่คือมันไม่ได้อย่างที่หวังเขาไม่ได้เห็นด้วยทุกคนทุกประเทศไม่ได้คอยตามเงี้ยค่ะก็คือเขาก็ผิดหวัง แต่ของไทยอะ happy ending นี่เราก็ดีใจนะคะเนาะก็ขอให้มันถึงวันนั้นเร็วๆ นับจากวันนี้ไปอีก สาม วันทุกคนประเทศไทยเราฟังข่าวดี นะคะ บ๊ายบาย